โอ้ กินอะไรกันครับ เยลลี่ครับเยลลี่เฟรนช์ฟราย อร่อยไหมครับ
แหละ
เรามาเที่ยวอะไรครับวันนี้
มาเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลไหนอู้น่ะเหรอทะเล
น้ำ
ในทะเลน้ำ เรามากับใครบ้าง
มากับแม่
นะ พี่เตียวกินอะไรครับไหน
จริง อันไหนอยู่
เยลลี่เฟรนช์ฟรายเหมือนกันไหนโชว์ดิครับ อ้ำโชว์เพื่อนๆดิ โอ้ยอร่อยจัง เดี๋ยวต้องกินอาหารก่อนนะวันนี้เราจะไปยิงไซเรนเฮดกันใช่ไหมครับ
บุดดาว
อ๋อหมดแล้วเหรอโอเค
ที่ จริง
อ๋อทิ้งเดี๋ยวไปทิ้งขยะกันนะ
โอ้
โอเค
ก็มี
มีอีกเหรอ พี่เตียวมีขนมอะไรบ้างโอ้เสบียงเยอะเลยวันนี้เราจะมา แคมปิ้งกันอยู่ ริมน้ำใช่ไหมครับวันนี้
ของก็
ทะเลเหรอเนี่ย ทะเลเขื่อนสิรินธรครับ
ไม่เคยเลย
มีคนด้วยมีคนเยอะเลย คนเขามาเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้แม่ก็ยังไปเที่ยวลูกชิ้นอยู่
โอเคแม่ไปซื้อเสบียงเพิ่มนะครับ เดี๋ยวอยากกินลูกชิ้นใช่ไหมครับ เอ้ย
ไปเจอ
โอเค กินโชว์เพื่อนหน่อยดิกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ เพื่อนๆก็อยากมาเที่ยวด้วยนะครับ เราต้องเตรียมเสบียงมาด้วยนะครับ
พ่อ
แล้วก็เตรียม
ฮะ
เสื่อมาปูนั่งด้วย วันนี้ไม่มีเสื่อนะครับ นั่งพื้นเลย เอาครับลี่ครับ
ไม่ใช่
อะไรครับ
ถ้ามี
<laughs> ยามี อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวต้องรอพี่สตีลกับน้องตอม กินเสร็จก่อนนะครับวันนี้เราจะมายิงไซเรนเฮดริมน้ำนะวันนี้
แม่มาแล้ว
โอเคแม่มาแล้วเดี๋ยวขอกินลูกชิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอยิงไซเรนเฮดกันนะตอม โอเค อาติวโอเคไหม โอเค